I'll keep you safe in this house tonight. Hold on to me, baby, baby. I'll keep you safe in this house tonight. Hold on to me, baby, baby.
Rest in peace to the world, it's the end as we know it. Death is pulling up and take.
โอ้ยครับวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อแบบตอนฆ่าเราไม่เห็นชื่อศัตรูนะเห็นแต่ชื่อเราแบบต้นคลิปเลยนะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าแชทกันก่อนเลยแชทอะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็เอาชื่อที่เราจะตั้งนะครับ เอามาวางไว้แล้วเราก็ กด enter นะครับเนี่ย กดปุ่ม enter แล้วก็พิมพ์เลขอะไรก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์ไป999แล้วกันนะ ก็ แล้วกดเลือกหมดนะครับ แล้วเราก็ถ้าเป็นแบบเป็นวรรคยาวๆนี่คือได้แล้วนะแล้วก็กดคัดลอกเลย ก็ ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ก็ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ ก็เอาชื่อที่เราคัดลอกมาจากเมื่อกี้ เอามาวางไว้นะครับ ก็กดวางเลย แล้วมันจะมีเลขข้างหลัง แต่ในเกมมันจะมองไม่เห็น ต้องทำให้เป็นแบบผมนะแบบมีเลขอยู่ข้างหลังในไอพิมพ์ แต่ว่าในเกมอะทำให้มันไม่มีนะครับ ให้เป็นแบบผมคือได้แล้วนะคือผมได้แล้วผมก็จะกดตกลงเลยนะก็ เปลี่ยนชื่อสำเร็จแล้วก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บาย